สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมานำเสนอสินค้า บ่วงแขนดักนกกวัก จะเป็นบ่วง4 นิ้วนะคะ ตัวนี้ จะเป็นบ่วง4 นิ้ว ชุดต่อนกกวัก พร้อมชุดต่อนกกวัก แบบ4 นิ้ว สีหญ้าแห้ง จะมีแบบ ตัวเนี้ย สีของจะเป็นสีหญ้าแห้ง พันด้วยเชือกหนังตัวนี้ห่วงจะเป็นห่วงทองเหลือง เอ็นเบอร์100ตัวนี้จะรูดดีเอ็นเบอร์100ต่อด้วยสาย PE ของเราจะต่อด้วยสาย PE เอ็นเบอร์100จะเป็นบ่วง4 นิ้วตัวเนี้ย ดักนกกวักโดยเฉพาะเลยนะคะ ดักนกกวักโดยเฉพาะ ติดแล้วไม่มีลอดไม่มีหลุด ตัวเนี้ย จะเป็นบ่วง4 นิ้วเอาไว้ดักนกกวักโดยเฉพาะ มันจะเป็นสีหญ้าแห้งเข้ากับธรรมชาติ ตัวนี้จะเป็นอยู่ที่40 บ่วง30 บ่วง40 บ่วงมีหมดเลย ตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งสีไหนสั่งได้ ตัวนี้เราก็ใส่ลังเก็บให้เรียบร้อยพร้อมลังเก็บตัวนี้40 บ่วง50 บ่วงสั่งได้เลยค่ะ จะเป็นสี หญ้าแห้งเข้ากับธรรมชาติ สีนี้ต่อได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นตามป่าตามทุ่งนา ตัวนี้เข้ากับธรรมชาติได้หมด พรางกับธรรมชาติตัวนี้จะเป็นบ่วง4 นิ้ว ตัวนี้ดักนกกวักโดยเฉพาะโดยตรงเลย ไม่มีหลุดไม่มีลอดตัวนี้เอ็นเบอร์100พริ้ว รูดดีตัวนี้ แบบที่ยังไม่ได้เข้าเป็นชุดก็มีนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เข้าเป็นชุด จะเป็นเอาเป็นร้อยเองก็ได้ ลูกค้าอยากร้อยเองอยากทำเป็นร้อยไปร้อยสัก10 บ่วง20 บ่วง30 บ่วง ร้อยได้สั่งได้แบบนี้เราก็มีขายตัวเนี้ย แบบนี้เราก็มีขายเอาไปร้อยเองขายเป็นมัด มัดนี้ก็ร้อยอัน ตัวเนี้ย มัดนี้ก็ร้อยอัน ตัวเนี้ย สีหญ้าแห้ง เข้ากับธรรมชาติ ต่อได้ทุกที่ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเอาไปร้อยเองจะไปเข้าชุดเองจะเอาเป็น10 20ไปทำเองเอาไว้ดักทางดักอะไรได้เอาไปร้อยเองแบบยังไม่ได้เข้าชุดก็มีตัวนี้จะเป็นบ่วง4 นิ้วเหมือนกัน เราทำมา สำหรับต่อนกกวักโดยเฉพาะค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นนกเราก็มีนะคะ นกตัวนี้ จะเป็น นกยาง ตัวนี้ หุ่นเขาสวย ตัวนี้สมจริง อันนี้ ชุดต่อนกกวักแบบ4 นิ้วนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการดักนกกวักเพราะช่วงนี้เขาดักได้ทุกหน้าทุกเวลาทุกช่วงเวลาค่ะไม่ได้ ว่าฤดูนั้นฤดูนี้คือดักได้ทุกฤดูนกกวักก็จะมีมาเรื่อยๆ ขอให้มีน้ำเขาก็ มาได้เรื่อยๆนกกวักจะเป็นนกกวักบ่วง4 นิ้วตัวนี้ต่อนกกวักได้โดยตรง เราจะมาดูแบบเป็นชุดนะคะทีนี้ เราจะมาดูแบบเป็นชุด ของเราจะมีชุดแบบคืนแขน ชุดแบบคืนแขนของเราก็มีนะคะตัวนี้ ชุดนี้จะอยู่ที่ 1,200 บาท ชุดนี้จะมีนก หนึ่งมีลำโพงหนึ่งมีเมมพร้อมเสียงหนึ่งแล้วก็มีคืนแขนอีก40บ่วง4 นิ้ว ตัวนี้ พร้อมแถมกระดิ่งด้วยแต่กระดิ่งไม่ได้โชว์นะตัวนี้ แต่แถมได้ทุก อย่าง คือกระดิ่งแถมได้อยากได้กี่ตัวก็บอกลูกค้าเราก็จัดให้ได้ใครที่ชอบกระดิ่งตัวนี้ อันนี้จะเป็นบ่วง4 นิ้ว ใส่ลังเก็บเรียบร้อยนะคะตัวนี้มีลังเก็บเรียบร้อย สีหญ้าแห้ง เข้ากับธรรมชาติ สีหญ้าแห้งต่อได้ทุกที่ ทุกพื้นผิว ตัวนี้ จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดแบบคืนหลัก คืนหลักของเราก็มีนะคะตัวนี้ ชุดคืนหลักของเรานี้ก็จะเป็นบ่วง4 นิ้วเหมือนกัน จะเป็นบ่วง4 นิ้ว พันด้วยเชือก ลายหญ้าแห้งตัวนี้ สีโทนเดียวกันหมดนะคะ บ่วงดักคุณนกเขาดักไก่ดักนกของเราจะ ลายของเราจะเป็นสีสีคือหญ้าแห้ง ตัวนี้ แบบหลักตัวนี้จะเป็นอยู่ที่30หลักตัวนี้30หลักเฉพาะคืนหลักเนี่ย ลูกค้าอยากได้แบบต่อเป็นแบบหลักเราก็มีให้ ต่อแบบหลักบางคนไม่ชอบแขนบางคนชอบปักหลักอยากเล่นที่หลักก็ สั่งได้นะของเรามีทั้งหลักมีทั้งแขวน ตัวนี้ลายหญ้าแห้ง ถ้าจะเอาเป็นชุดก็มีนะชุดพร้อมต่อของคืนหลักเราก็มีชุดพร้อมต่อของคืนหลัก ของเรา ก็จะอยู่ที่ 1,400 ชุดคืนหลักของเรา ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาเลยนะคะ สอบถามได้เลย ชุดต่อนกกวักแบบคืนหลักของเราก็มีสำหรับลูกค้าต้องการ เล่นแบบหลัก เล่นแบบแขวนเรามีให้ได้หมดมีให้เลือก ตัวนี้ แบบหลักแบบแขวน ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะหรือจะสั่งเป็นบางอย่างก็ได้แบบไม่เอาเป็นชุดอยากได้นกอยากได้คืนแขน ที่เป็นแบบ เอาไปแล้วกางได้เลยหรือว่าจะเอาไปร้อยเองก็ได้นะคะ เรามีให้หมด สำหรับลูกค้าท่านใดโทรเข้ามาสอบถามก่อนสีของเราจะเป็นสีหญ้าแห้ง ตัวนี้จะพรางเข้ากับทุกสภาพพื้นผิว เข้าไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาตามป่า ตามที่ดอนต่างๆ ที่ลุ่มต่างๆ เราก็เข้ากับธรรมชาติได้หมดนะคะ ตัวนี้ สีของเรา สีหญ้าแห้ง เอกลักษณ์ของเราคือหญ้าแห้ง เซตนี้โซนนี้จะเป็นหญ้าแห้งหมดเลย ของค่ายเราจะเป็นสีหญ้าแห้ง แบบชุดต่อ โทรเข้ามาสอบถามราคาได้นะคะ ลูกค้าเรามีเก็บปลายทางไม่ต้องโอนมาเลย เราเก็บปลายทางได้เลย โดยไม่ต้องโอนลูกค้าไม่สะดวกโอนไม่เป็นไร เราเก็บปลายทางได้สินค้าเราเก็บปลายพร้อมเก็บปลายทางได้เลย ลูกค้าสะดวกแบบไหนได้ทุกช่องทางขอให้โทรมาสอบถามแล้วก็ แจ้งรายละเอียดเราได้เลย ถ้าต้องการแบบไหน สนใจตัวไหน เพราะว่าของเราจะเป็นสีหญ้าแห้งตัวเนี้ย คืนดักนกกวัก แบบแขวนแบบหลักพร้อมชุดต่อนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้ เรานำเสนอสินค้าชุดต่อนกกวัก วันนี้วันหน้าเดี๋ยวจะมารีวิว คืนพังพร คืนดักนกคุ้มให้ รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้วันนี้เอานกกวักไปก่อนค่ะ ตัวนี้ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ